ปรบมือต้อนรับคณะเหยินสกอร์เปียนครับ
อ่าเชิญครับ อ่า
สวัสดีครับ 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 จะไม่ตบมือพวกเราหน่อยล่ะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ใครตบมือให้เราขอให้สุขภาพแข็งแรงงวดหน้าถูกลอตเตอรี่สามสิบล้านทุกท่านครับ โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงอ่ะ
ถูก
เป็นไงอ่ะ
สามสิบล้านงวดที่แล้วมึงเคลียร์กูก่อนเถอะ
<laughs> เอาไว้งวดชนงวด
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านเลย
นะครับ นี่ ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านประธานมูลนิธิ Miracle of Life ท่านดรมนัสโนนุชตบมือได้ท่านหน่อยครับผ
ผม
ม
นี่
จัดรายการดีๆอย่างนี้เป็นไง โอ้โหศิลปินมากมาย
โอ้โหนี่
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราทุกแขนง
ครับผม
นะครับแล้วก็ยังมีของใช้ของอุปโภคบริโภคเยอะแยะมากมาย
แจกวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโจอี้เพื่ออะไรเพื่อนโจอี้จิตอาสา
อ่าเพื่อ ใช่ ใช่ครับ
นะครับที่มีจัดงานดีๆอย่างนี้มาให้
เออ
นะฮะ
ไหนๆดูแล้วเห็นดูฟังเพลงมาเยอะมาหัวเราะกันดีกว่า
ครับ
อันนี้เป็นไม้ตลก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตลกตรงไหน
ตีหัวละฮาเลย
ไม่มีใครเขาเชื่อหรอก
ดูครับพี่
เอาลอง
หาไหม
มันก็ฮาเป็นหย่อมๆเอาให้ฮาหมดงานเลยสิ
อ้าวมันต้องหาหมดนี่
เออ
มันต้องมีที่มาที่ไป
มันยังไง
นับหนึ่งถึงสิบเป็นไหม
โอ้โหถึงร้อยก็ได้เหยิน
เอาแค่สิบพอ
เอาก็ได้อะ
แต่มีข้อแม้นิดเดียว
ข้อแม้อะไรอีกอะ
ห้ามพูดคำว่าสิบ
ถ้าพูดคำว่าสิบ
โดนตีอ่า เข้าใจไหมมันเป็นเกม
อ๋อมันเป็นเกมเข้าใจ
พี่เล่นกับผมสองคน
ได้
นับกันไปนับกันมาแต่ห้ามพูดคำว่า
อ่า สิบ
พูดทำไมอะ
เอาก็รู้ไงก็บอกแล้วก็เข้าใจแล้วไง
รู้แล้วใช่ไหม
ก็เข้าใจไง
มันเป็นเกมระหว่างพี่กับผมสองคน
ก็สองคน
ห้ามพูดคำว่าพูดทำไมอะ
สิบ
ถามพี่หลุยนะพี่หลุยยังเข้าใจเลยเขาห้ามพูดคำว่า
มึงนี่มีสมองป่ะเนี่ยไอ้ที่นอกจากเป็นเบาหวานแล้วมึงเป็นอะไรได้อีกเนี่ยฮะ
โอ้เป็นหนี้เป็นสินอีกเยอะ
โอ้แค่ มึงเข้าใจที่เขาเล่นเนี่ยมุกแบบนี้เขาเรียกมุกเก่าๆแล้วมุก
มันมันยังไง
เออ
ง่ายๆเลยก็
ครับ
แค่ว่าไม่ต้องลงคำว่าสิบอย่างเดียวเท่านั้นแหละนะถ้าว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วถ้าคุณลงคำว่า
สิบ
อ่ะก็โดนตี
โอ้ย
โอ้ไอ้เหี้ย ผิดข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว กูกูกูบอกแล้วไงมึงอย่าให้จับไอ้เหี้ยแค่นี้มันก็หนาพอมึงเล่นด้ามเลยเหรอหลุย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเล่นซะ เล่นซะจะเป็นอัมพฤกษ์เลยพี่เล่นเนี่ย
โอ้โห
ต้องอย่างนี้
เออ
เข้าใจไหม
อ่ะเข้าใจแล้ว
วินาทีนี้เป็นต้นไปห้ามพูดคำว่า
<laughs> หลุย มันไม่ให้กูพูดคำว่าสิบ
พูดทำพี่อะไรอะ ห้ามพูดเลย
ได้
อย่าพูด
ห้ามพูดคำว่า
อย่างผมอย่างอย่างผมนับหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สาม
สี่หกแปดสิบ
ห้า เจ็ดเก้าพูดทำไมอะ ห้ามพูดหนึ่ง
สองสี่หก
สามห้าเจ็ดเก้าพูดทำไมอะ
แปด สิบ ย้ายที่ เฮ้ยต้องแต่ยืนปิดจุด
เนี่ยตั้งแต่พ่อกูตายแล้วกูเพิ่งเห็นตลกเล่น
ไอ้เหี้ยเนี่ย
อ่า
ไอ้สัตว์แล้วไม่ใช่มันตกใจกูนี่ตกใจ
รู้ว่าคนบ้าจี้ไอ้หน้ามืด
ระวังระวัง เอาเอาเล่นนะมันเข้าใจอยู่ฝั่งนู้น
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่หก
ห้า เจ็ดเก้าพูดทำไมอ่ะ
แปด สิบ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้าเจ็ดเก้าพูดทำไม
หกแปด สิบ
มึงมานี่
มานี่อยู่ที่เดิมดีกว่ามั้ง
มึงนี่มึงนี่โง่ไม่เลิกไอ้เหี้ยซ้อมก่อนที่ซ้อมก่อน อย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่พอ พอมึงมันนับก่อนมึงก็ลงสิบไปดิมึงนับก่อนที่ไอ้ควาย
อ๋อ
มึงนับก่อน
ได้ได้ได้
เออบอกมันนับก่อน
อ่ะอ่ะมึงเอามึงขึ้นเลย
ใครขึ้นก่อน
กูขึ้นก่อน
เอาขึ้นมา
อ้าวหนึ่งสี่หกเจ็ดแปดสิบ
สามห้า เก้าพูดทำไม
เฮ้ยหลุย
อีกทีอีกรอบ
กูกูขึ้นก่อนแล้วเนี่ย
อีกทีอีกทีเมื่อกี้มันงงอยู่
หนึ่งสี่หกเจ็ดแปด
สามห้า เก้าพูดทำไม
สิบ นั่น
มึงทำใจ
หื
ถ้าทางไอ้สิบเนี่ยไม่พ้นมึงแล้วล่ะ
เหรอเอาใหม่เอาใหม่
เออมึงตั้งใจเฮ้ยบอกมันช้าๆหน่อยมันเร็วไปเร็วๆมันเร็วไป
เร็วไปเอาช้าๆนะ
เออเอาช้าๆ
นับช้าๆชัดๆ
ไวๆดีกว่าเฮียจั่วกำลังชอบ
เฮ้ย
ไหวไหมถ้าเกิดไม่ไหวมึงเอายาดมนี่ผลิตภัณฑ์ตาโบแดงไปดม
เฮ้ยกูไม่ชอบกูชอบยาระบาย
อ่า
ยาระบายเป็นยังไง
โอ้โหเวลาใครมีปัญหาแม่งมาระบายกับกูคนเดียว
นี่
ฮัลโหล
นี่เอ้าพูดดีรับรางวัล
โอ้โหขอบคุณครับเฮียจั่วครับหาแต่
เฮ้ย
นี่นี่
เฮีย เออมึงอย่าไปเอาเขาเพราะไอ้เงินเนี่ยกูไว้ต้องกินสนุกเขา
ครับ ไอ้เหี้ย มึงเนี่ย
ให้ดูว่าแบงค์
ขอบคุณครับเฮียจั่วนี่เจ้าของ ยาดม
ผลิตภัณฑ์ตาโบแดง
โบแดงอืม
เซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่น
เนี่ย
นี่บิ๊กซีทุกสาขา
อ่า
โอ้โห
ซี เจ มินิมาร์ท
อ่ะ
นึกอยากเข้าที่ไหนมีหมดทุกที่
ใช่
อ่า
ราคาถูกย่อมเยา
เป็นกันเอง
ต้องผลิตภัณฑ์ตา
จั่วโบแดง
นี่โบแดงเฉยๆ
เอาโบ
โบแดง
โบแดง
เอาต้องไม่เอาชื่อเฮียเหรอเอา
ไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
นับนับช้าช้า
เออช้าช้าชัดชัด
ไวๆดีกว่ามั้ง
ๆไม่เอาไวๆกูไม่ชอบ
ช้าๆนะ
เออกูต้อง อะ
เอาช้าช้า
ช้าช้าๆเอาหนึ่ง
ช้าๆสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองมึงไปไหนอะ
ไม่กล้าตีกลัวโง่
มึงตีมาเถอะไม่ต้องกลัว
ตีเลยนะ
เออตีเลย
อ่ะขึ้นมา
หนึ่ง
แมม
แหม่มแหม่มป้ามึงเนี่ย ไม่ใช่การพนันมึงอบายมุข
อืมอย่าไปด่าป้าเดี๋ยวแหม่มพ่อมึงดิเออพ่อมึงเลย
เออ ห้องเลยเหรอ
เออจากมารยาทดีขึ้นมาอีก
ไม่เฮียเราตลก
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยแต่โกรธมารยาทดี
ไม่ ปริญญาตรี
ฮะ
ต่อโทอยู่แต่โทไม่ได้
ทำไม
บัตรเติมเงินหมด เดี๋ยวไปเติมเซเว่นเดี๋ยวไปเติมเซเว่น
นี่เดี๋ยวนี่นี่กูต้องขำกับมึงไหมไอ้คำแบบเนี้ย
ก็แล้วแต่มึงดิ ช้าช้าชัดชัดๆอ่ะหนึ่ง
ได้ สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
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 เอากูเก้าแล้วอะ
เอ้าเก้าแล้วมึงก็สิบสิ
กูทำไมอะ
เฮ้ยเปลี่ยนภาษาดีกว่าเปลี่ยนภาษาโอ้ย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 เปลี่ยนภาษาเลยไหมเฮ้ยภาษาอังกฤษดีกว่า
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เอาภาษาอังกฤษเออไอ้ไอ้พวกเรียนน้อย
เออภาษาอังกฤษ เออเออ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ขึ้นมา
โอ้ยจุกนะมึง
ขึ้นมา
วัน
จันทร์
อังคาร
พุธ
ทุย ภาษาอังกฤษบ้านป้ามึงดิจันทร์อังคารพุธ
บ้านพ่อมึงสิ
วันนะ
เออวันพ่อมึงดิ
เออพ่อมันนู่น
วัน two three
เอาวัน two นะ
อืม
เอามา
one
two
three five seven
four six eight
nine
ten
อ่ะมึงลง ten
เทนแปลว่าอะไร
มาเอา ten แปลว่าสิบไง
พูดทำไมอ่ะ
ให้
หลุยโดนอีกแล้ว
ภาษาอังกฤษมันได้ ภาษาโปรตุเกส
กูต้อง
โปรตุเกสเลยเออ
เฮ้ยกูเรียนไม่ถึง
ฮะ
กูเรียนไม่ถึง กูเรียนไม่ถึงเอาภาษาจีนก่อนไหมเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
โอ้ไอ้นี่มันภาษาที่นัดกันมา
เฮ้ยเฮ้ยโปรตุเกสมัน
เวียดนามก็ภาษาเวียดนาม
เวียดนามเหรอ
เออเวียดนาม
กง
เอาเอาภาษาอะไร
เวียดนามเวียดนาม
เวียดนามนะเอาขึ้นมา
อ่ะ กง
เฮ้ยไม่ได้ละ
แกง
กง
เวียดนามไม่มีน้อยมีกงไก่ก
กง
มีสี่อันเอง
มีสี่เหรอ
ไม่ถึงสิบเราเรียนไม่ถึงสิบ
แล้วมึงให้กูเล่นทำไมเนี่ย
ภาษาอะไรได้หมดภาษาอะไร
เอาเอาภาษาจีนภาษาจีนเออเออเอ้ยคุณได้ภาษาจีนฮะ
ภาษาจีนจีนดีกว่าเออ เอ้าคนจีนเนี่ยคน
ทำไมถึงได้ภาษาจีนฮะ
เอาได้มีเชื้ออยู่
เป็น อ๋อมีเชื้อ
ใช่
พ่อฮะ
พ่อใช้แส้
แม่
ไม้หน้าสาม
มาล่าง
ไม้หน้าสาม
ไอ้เหี้ยถามไปก็งงอีก
ไอ้สัตว์ มึงก็จะเล่นในเหี้ยเฮ้ย เอาเอาเอา
ขึ้นมาขึ้นมา
ภาษาจีนได้
ได้เลยภาษาจีนก็ได้
เจ๊ก
หนอ
ซา
สี่
งู
รัก
ชิก
โป้ย
เก้า
จับ
น่ะมึงลงจับ
อะไร
เอามึงลงจับไง
จับแปลว่าอะไร
จับอะไร วาย
ไอ้เหี้ยต้อง
จับแปลว่าอะไร มันคิดว่ากูโง่หลุยจับแปลว่าอะไรวะ
พี่มนัสจับไปว่าอะไรนะ
เฮียเฮียเฮียจัวจับแปลว่าอะไร จับแปลว่าอะไร โอ้ยเป็นเจ้าของบริษัทไม่น่าโง่
จับจับแปลว่าอะไร
จับแปลว่าสิบไง
พูดทำไมอ่ะ
อะไร
โง่ไม่เลิก
จะจะชนะอยู่แล้วเชียวอ่ะ
วะหยอน เอากูกูไม่รู้ก็เฮียเขาไม่รู้กูก็บอกเฮียเขา
ขอโทษทีครับบางท่านถามว่าเจ็บไหม
เจ็บไหม
มันไม่เจ็บครับตลกเขาจะมี กระดาษมาพับๆแล้วตีกันมันเกิดเสียง
โอ้ยตีมึงก็ไม่เจ็บเลยเอางี้มึงตีกูดีกว่าอ่ะเดี๋ยวนะ
ไม่เจ็บ เอา ตีพี่เหรอ
เอาโชว์ไปเลยว่าเจ็บหรือไม่เจ็บ
เอาขา ขอโทษนะครับเอาขามา
อ่ะ
เจ็บบอกเจ็บไม่เจ็บบอก
ไม่ เจ็บ
เจ็บบอกเจ็บไม่เจ็บบอก
ไม่ เจ็บ
อืมเจ็บบอกเจ็บไม่เจ็บบอกไม่ต้องเล่นเสียง
ไม่ อย่างเงี้ยเจ็บ ดีไม่ดีถึงก็แตก
แม่ไอ้นี่ไอ้นี่งานช่วยเล่นฮาไปตัวนี้
งานช่วยหายตัวเนี้ย งานให้ตังค์ไม่เคยหายเนี่ย
อะไร
อะดู
งานฟรีนะเป็นอย่างเงี้ยหลุย
ตลกตลกหางานช่วย
หลุยจำไว้เออ
เจ็บบอกเจ็บไม่เจ็บบอก
ไม่เจ็บ
อะ เจ็บไหมบอกไป
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บครับมันไม่เจ็บหรอก เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บครับมันไม่เจ็บ เจ็บไหม
ไม่ไหว โอ้ยแย่
โกหกกระล่อนไอ้นี่กระล่อนจริงๆไม่
เออ
กะล่อนนะตลกกะล่อน
เจ็บหรอก วันนี้ครับมีผู้หลักผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งครับวันนี้
ใครมาท่านผู้ว่าเหรอ
ใหญ่กว่าท่านผู้ว่า
ใครวะ
ท่านนี้อนาคตท่านคงอยู่อีกไม่กี่เดือนแล้วแหละท่านก็คงไปแล้ว
อนาคตเหรอ
ครับ
อนาคตอีกไม่กี่เดือนแล้วถ้าเกิดได้รัฐบาลใหม่ท่านก็คงไม่อยู่แล้วแหละ
อ๋อท่านจะไปต่างประเทศ
เอาเหรอ
ก็ไม่รู้จะไปต่างประเทศหรือจะไปไหนแต่ท่านบอกท่านจะไม่ย้ายออกจากบ้านแค่นั้นแหละ
เฮ้ยทำไมไม่ย้าย
ก็ท่านบอกท่านยังมีกฎกฎหมายรองรับท่านอยู่วันนี้ท่านมาครับ
ใครครับ
เป็นผู้นำที่มีบุคลิกการพูดการจาที่ไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใคร
อืม
ท่านผู้นี้กล้าพูดจาโผงผางตรงไปตรงมาวันนี้ท่านมาแล้วครับขอกราบเรียนเชิญท่านนายกครับท่านพลเอกประยุทธ์ครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านครับขอกราบเรียนเชิญท่านครับ
โอ้ โอ้โหเฮ้ยเหยิน
โอ้
ครับ
ตัวจริงและตัวปลอมวะเนี่ย
เหมือนไหมพี่
เหมือน
เหมือนไหมครับ
เหมือนมาก
เหมือนจะเข้าคุกทั้งหมดเนี่ย
เฮ้ย มึงคนเดียว ตัวจริงและตัวปลอมตกลง เช็คได้เหรอ
เช็คไม่ยาก
ยังไงวะ
ท่านครับขออนุญาตนะครับ ลองชี้หน่อยครับ โอ้โห ยิ้มนิด ยักคิ้วหน่อย วันนี้ท่านมาแล้วท่านพูดอะไรสักนิดเต็มที่ท่าน
เชิญครับท่านครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพ
โอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนยันเสียงเลย
ทุกท่านสบายดีฮะสบายดีนะ
ครับ
นี่งานอะไร
กองงานวันนี้จิตอาสาขอบคุณท่านดรมนัสด้วยวันนี้ประธานมูลนิธิ
อ่า มาช่วยงานกันครับ
นัดอยู่ไหนนัด
ไอ้เหี้ยโห
ท่านเรียกท่านมานัดฮะ
นี่เรียกเป็นเพื่อนเลยนี่ท่านมนัส
กูนายกอะปะโท
อ้าว นี่ท่านเป็นด็อกเตอร์
กูพลเอกอะ
นี่เจ้าของงาน
กูเจ้าของประเทศอะ
โอ้ยหน้าด้านเงาะ
เอ้ย เป็นไงพี่
เดี๋ยวฮะท่านเป็นเจ้าของประเทศท่านพกกุญแจศาลาด้วยเหรอ โหท่านพกวง
พระพระเอาไว้ส่องพระ
อ๋อครับ
ไอ้จี้สมแกนี่ก็
ชอบชอบ
ซนไปทั่ว
เป็นเซียนพระ
วันนี้ท่านมาแล้วมีอะไรพูดกับน้องๆพี่ๆหน่อยนะครับ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ อนาคตอาจจะมาอยู่ที่นี่
ที่นี่เขารับแต่ผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงเหรอ
ผู้ชายฝั่งนู้น
อ๋อผู้ชายฝั่งโน้น
สรุปยืนยันตอนนี้ท่านเป็นนายกรักษาการอยู่นะ
รักษาการอยู่จ้ะ
อ๋อตอนนี้ยังจัดตั้งรัฐบาลกันไม่ได้ยังเป็นนายกรักษาการ
ใช่
สงสัย ทำไมต้องเป็นนายกรักษาการด้วย
ก็วันนั้นไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้านโป่งมันเต็ม แล้วผมก็เลยไปเมืองกาญ
ก็เลยเป็น
นายกรักษาการ
บางท่านอาจจะไม่เข้าใจเรื่องมันโป่งนะครับนะฮะเพราะบางคนไม่รู้จักด้วยนะครับมันโป่งนี่เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครปฐมนะครับนะฮะติดกับ
ราชบุรี
ครับผมติดกับอำเภอลุงแกอำเภอลุงแกก็จะเป็นจังหวัดกาญจนบุรีไอ้เฮียบุ๊กเฮียอะไรต้องมาอธิบายขนาดนี้
เดี๋ยวมุก มุกต้องขยายขนาดนี้แหละมุกเนี้ย
ใหญ่โอ้ย
ท่านครับยืนยันจะเป็นนายกต่อไหม
ผมต้องเป็นต่อครับ อ้าวตามยุทธศาสตร์ชาติไงยี่สิบปีจำได้ไหมฮะ
เดินตามอะไรนะ
เดินตามยุทธศาสตร์ชาติเดินตามล้อแม็กของผมอะ
เดินตามอะไรนะ
ล้อแม็กของผมที่วางไว้ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีไงปะโท
เขาเรียกรถแมพ
นะ รถแมพ
ล้อแม็กจะไปใส่แล้วเดินตามรถแมพยุทธศาสตร์ท่ายี่สิบปี
ใช่
ยืนยันเป็นนายกต่อ
เป็นต่อ
เนี่ยประชาชนบ่นทั้งประเทศค่าไฟแพงให้ท่านทำไง
จุดเทียนเลยดิ
ไฟแพงทำอะไรนะ
จุดเทียน
สุดยอดหมูแพง
กินไก่
ไก่แพง
กินเป็ด
เป็ดก็แพง
ไม่ต้องกินเลยงั้นนะเออ
อ้าว เหรอ
ก็มันแพงจะไปกินทำไมปะโท
วัคซีนนี่ฉีดมั้งยัง
วัคซีนฉีดมาสองเข็มแล้ว
เข็มแรกฉีดยี่ห้อ
แอตตันวิลล่า
แอตตัน
เข็มนี่แพง
เข็มที่สอง
แอตมาดริด
โอ้นี่ล่มจมเลยล่ะ
เข็มที่สามลิเวอร์พูล บอลแล้วนะท่านอ่ะบอล
บอลเนี่ย
หวยนี่ล็อกไหมเขาสงสัยเนี่ยเขาสงสัยหวยนี่ล็อกไหมสามศูนย์สองเจ็ดนี่ล็อกไหมงวดที่ผ่านมา
ปะโถก็หาผมล็อกหวยไม่จริงผมไม่ได้อยู่กองฉลาก
เหรอ
แต่งวดนี้แม่ชอบเล่นหวยจดไว้เลย
เอาละใครชอบเล่นหวยจด
เลขวงในให้มาแล้ว งวดนี้จะเล่นศูนย์นะจ๊ะศูนย์ดับ
เราให้เล่นอะไร
สามวิ่งเลยมาแรงมาก
รู้ได้ไง
ไม่เชื่อลองเปิดพัดลมดู
มึงคุยกูไม่คุยกับเขาแล้ว
เออท่านครับแล้วเศรษฐกิจเมืองไทยตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เศรษฐกิจเป็นไงครับท่าน
เศรษฐกิจก็โอเคแล้วนี่
โอเคอะไรไอ้ไอ้นู่นก็แพงไอ้นี่ก็แพงน้ำมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอามันจะโอเคยังไง
เออ
โอเคไปว่าอะไร
ตกลง
นั่นแหละเศรษฐกิจ
ครับเศรษฐกิจบ้านเรากำลังโอเค
เออแล้วตอนนี้กฎหมายเหลือกี่ฉบับครับ
กฎหมายเหลือกี่ฉบับ
กฎหมายเหลือฉบับเดียว
ฉบับไหน
เกี่ยวกับทะเบียนสมรสจะให้เหมือนใบขับขี่ปีต่อปี
โอ้ยสุดยอด
ทะเบียนสมรสใช่ไหมใบขับขี่ปีต่อปี
ใช่
สมมุติเราขับดี
ขับดีแล้วก็ต่อ
ขับไม่ดี
ปล่อยขาดไปเลย
เฮ้ย
ใครเห็นด้วยตบมือ
ตบมือ เดี๋ยวเป็นผู้หญิงไม่ตบมือทำไมอ่ะ
อยากมีแฟนใหม่นะสิ
พูดไปท่านให้ท่านพักผ่อนก่อนวันนี้อีกท่านหนึ่งครับมาด้วยครับ
ใครอีกล่ะ
ท่านนี้ห่างหายจากประเทศไทยไปสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีเลยเหรอเอาแล้ว
ท่านบอกท่านจะกลับเดือนกรกฎาคม
ครับ
แต่ท่านทนความคิดถึงหลานไม่ไหวกลับมาก่อน
เออ
กลับมาได้เพราะลุง
เพราะลุงตู่
ลุงพากลับมา
อ๋อลุงพากลับมาด้วย
เสียงตบมือดังๆต้อนรับกับท่านทักผิดชินแล้วครับผม
โอ้เชิญครับเชิญครับ
มาแล้วครับ ท่านทักผิดชินแล้วครับ
ครับ โอ้
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหเหี้ยเหยิน
ครับ
เหมือนกับกูอีก
เพิ่งไปรับจาก
คณะมึงก็ไม่เกินเดือนนะ
เฮ้ยธรรมดาเห็นบอกไม่เกินปีไหมเหรอ
ไม่เกินเดือน
โหสั้นลง
ดังเหรอ
ติดคุก โอ้โห
เอามีอะไรคุยกันมีอะไรคุยกับท่านไหม
ไม่ถูกกันนะ
เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นเย็นเออ ท่านครับ
โทษนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับมีอะไรพูดกับพ่อแม่พี่น้องหน่อยครับ
ผมเพิ่งขับมานะครับ จะทำให้ประเทศไทยดีขึ้น
เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยเหมือนยันเสียง ยังไงยืนยันท่าน กลับมาแล้วนะ
ครับผม
จัดตั้งรัฐบาลดิวลับไว้ไหมดิวลับก็
ริวครับ
เนี่ยเศรษฐกิจตอนนี้บ้านเมืองกำลังแย่ท่านกลับมาท่านก็ดีท่านจะแก้ไขเศรษฐกิจบ้านเรายังไงดี
จะแจกคนละหนึ่งล้านบาทครับ
แจกคนเท่าไหร่นะ
หนึ่งล้านบาท
โอ้โห
โอ้โห สุดยอด
เดี๋ยว
ทำไม
แจกคนละล้าน
เออ
ประเทศเรามีประมาณเจ็ดสิบล้านคน
เออ
แจกคนล้านก็เจ็ดร้อยล้าน
เจ็ดร้อยล้าน
โอ้ท่านเขาจะแจกคนล้านมีความคิดเห็นยังไง
โอ้โหเป็นไปไม่ได้หรอก
ทำไม
ขนาดหมื่นนึงนี่ ยังโดนตรวจสอบอยู่เลย ใช้บัตรผมดีกว่าแน่นอนสามร้อยบาทนี่ชัวร์ๆได้แน่ๆ
เชียร์ลุงสามร้อยกูได้แน่ๆ
สามร้อยบาทเออ
เออ
บัตรคนจน
บัตรคนจนนะ เดี๋ยวท่านมีความ
แล้วแล้วแล้วท่าน ปฏิวัติมาทำเพื่ออะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่เรียกปฏิวัติครับเขาเรียกยึดอำนาจครับท่าน
โอเคครับ
ยึดอำนาจจะไปเรียกปฏิวัติท่านยังไงเกียรติกันด้วย
ครับผม
ใช่ใช่
เดี๋ยวโอ้โหมึงก็โอ้โห
ทำไมวะ
สองคนนี้นะ
เออ
ระหว่างลุงตู่
อืม
กับลุงป้อมนะ
อืม
กูเอาสองคนนี้ต่อยกันมึงว่าใครชนะดูหน่วยก้านลุงตู่
เฮ้ยกู กูว่านี่ดีกว่า
ใครชนะ
โทนี่
โทนี่ชนะ
เออ
กูว่าลุงตู่ชนะ
เฮ้ยโทนี่
ลุงตู่
ทำไมลุงตู่จะชนะได้ไง
กูดูหุ่นมาตรฐานเนี่ย
อ่ะ
ลุงตู่ได้เปรียบส่วนหนา
ตัวหนา
อืมหนาตรงไหน
หนาตรงไหนวะ
ตรงหน้าไงไอ้เหี้ย
ตรงนั้น โอ้
ยังไงลุงตู่กูชนะอยู่แล้วไอ้สัส
เอ อโอ้ได้ส่วนหนา
กูเชียร์ลุงอยู่ต่อลุงอยู่ต่อไปเลยประเทศไทยนะต้องมีนายกอย่างลุงมึงเชื่อไหม
อืม อืม ทำไม
ลองพรรคฝ่ายนี้กลับมาเป็นนายก
ทำไม
ม็อบเต็มถนน
อ่ะแล้วถ้า
ลองลุงตู่อยู่ต่อม็อบก็เต็มถนน
อ่ะแล้วมึงจะเอาไงเหยิน
นายกคนกลาง
คนกลางยังไงวะ
ประเทศไทยต้องมีนายกคนกลาง
อ่ะแล้วมึงอยากให้ใครเป็นนายก
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
จุ
จบไหม
แล้วรองนายก
ลีน่าจังไอ้เหี้ย
แล้วกระทรวงสาธารณสุข
นี่ไงแอมไซยาไนด์
ใคร แล้วกระทรวงการคลัง
พระคมอมเงินวัด
วะ เฮ้ย
โฆษกรัฐบาล
เออคนนี้ต้องพูดเก่งนะ
พูดไปให้คนเชื่อถือได้
ใช่
เอาคนนี้นั่ง
ใคร
เพื่อนไอ้เต็งหนึ่งเขา
เพื่อใครวะ
แบงค์เลเตอร์
แบบ
สนุกสนานกันบางท่านถามว่าเอาผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้มาเล่นไม่ล้อมาล้อเลียนนี้ไม่กลัวกันบ้างเหรอ
เออกลัวไหม
จริงๆคณะเราตอนนี้มีเยอะกว่านี้อีกนะครับ
ครับ
มีทั้งท่าน ประยุทธ์ท่านทักผิด
เออแล้วก็
แล้วมีลุงป้อมปราบศัตรูพ่าย
ครับ
ผมยังมีชูเวฟ
ชูแวบ
แล้วก็ยังมีท่านชัชชาติเยอะแยะมากมายตอนนี้ไม่สบายใจผมก็เลยค่อยๆออกมาแต่ละคนบางท่านถามไปเอามาจากไหนไอ้พวกเนี้ย
ใครอีก เออ เออเอามาจาก
ไปล่อซื้อมา
จะไอ้เหี้ย ไม่ใช่ยาบ้าเออ
เหรอ บางเล่นเล่นลุงตู่มาแปดปีเก้าปีแล้ว
ครับ
กระแสนไป
อืม
ไม่สบายใจก็เลยส่งคนไปขออนุญาตท่านนายกประยุทธ์
โอ้ยดีมาก
สองเดือนแล้วครับ
แล้วท่านว่าไง
ไอ้คนไปขออนุญาตยังไม่กลับมาเลย
จะ มันไปไหนวะ
เที่ยวอยู่
เราเที่ยวอยู่
ตอนนี้ได้ท่านโทนี่มาแล้ว
โทนี่มา
เดี๋ยวก็คง
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเร็วๆนี้ครับติดตามเราได้
เราต้อง ใช่เราต้องรอตอนนี้รอนายกคนใหม่
เหรอ
อืม
ใคร
ยังไม่รู้ กูก็ไม่มั่นใจ
ลุ้นกันไป นะแต่ตอนนี้ไปไปอังกฤษแล้ว
ไปไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โอ้ไปอังกฤษ
ไปคุยกันแล้ว
ลุงป้อมมานะ
คุยกับใครคุยกับผม
คุยกับผม
เฮียไม่เกี่ยว
ไอ้
ไม่ได้คุยกับคุณเอออ่ะเดี๋ยวให้ลุงตู่ลาแขกลุงตู่ลาก่อนเดี๋ยวพบกับดาราอีกมากมายลุงตู่ลา
แกก็ไปแล้วเว้ย
ลาดีๆดิเออ
โอ้ลามากมาย ท่านโทนี่ลา
สวัสดีครับเสสัง มังคลายานิ
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ลาแต่ละคนนะลุงตู่นำลาดีๆดีกว่า
อะไรดีๆมาตาม ขอขอบคุณ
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 แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
แขกผู้เกียรติทุกท่าน
ที่มาในงานนี้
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 เอ่อดรมนัสครับ
ดรมนัสครับ
เสียจัวครับ
เซจัวครับ
ตลกจะเลิกแล้วนะครับ
ตลก
ได้ปะ
นี่
นี่
ผลิตภัณฑ์ตาอะไรตาอะไร
ตาโบแดง
นี่หาซื้อได้ที่ไหน
ไซเว่นทั่วไปเลย
แล้วมีที่ไหนอีก
ซีเจก็มี บิ๊กซีก็มีแล้วก็โลตัส
มียาอะไรมั่ง
มียาดมยาอมยาหม่องยาแก้ท้องอืดท้องเสีย
นี่
มีทุกอย่าง
โอ้นี่เป็นไง
โอ้โหสุดยอด
เฮียเฮียเฮียรับรับ
นี่ใครเฮีย
จัวไง
โอ้ขอบคุณครับ
ใช่เงิน
โอ้ไม่จำเป็นอ่ะ
โอ้ยเฮียจำเป็นนี่ มึงหยุดเป็นเดือนแล้วไอ้สัตว์ หยุดเป็นเดือนแล้วไม่จำเป็นแล้วไงเนี่ย
เฮียสองเดือนเพิ่งมีงานวันที่สองเนี่ย
ท่านด็อกเตอร์ครับ
โอ้ท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เงินเฮียจัวใช่เงินท่านด็อกเตอร์เปล่าลองตรวจสอบก่อนนะให้
ด็อกเตอร์
ท่านด็อกเตอร์มนัส
ใช่ครับ
รู้ได้ไง
เค็ม
เนี่ย
อะไรเค็ม
เอ้ารักษาความดีประดุจเกลือรักษาความเค็ม
เออเนี่ยเขียนมาด้วยเสียจัวเขียนมาเนี่ย เงินหนึ่งพัน ไม่ต้องให้ใครให้ลุงตู่คนเดียว
ขอบคุณมากครับเสีย
เสียเขาบอกเผื่อวันเผาท่านไม่ได้ไป
เป็นไร
ออกไปก็ลดความตาย
ไม่เป็นไรก็มากับมึง
โอ้มาด้วยกันหมดเลยนะเอาลาดีๆลาดีๆ
เอาเก็บไว้
เก็บไว้ขอบคุณมาก
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ที่มาในงานนี้
ที่มาในงานนี้
และต่อไปนี้
และต่อไปนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
ภัตตาหารกับทางบริวาร
จะถวายสังฆทานให้ใคร เดี๋ยวพบกับดารานักร้องศิลปินกันอีกมากมาย
เนี่ยพี่บีพี่บี
ครับวันนี้ศิลปินมาเยอะเลย
โอ้เยอะแยะมากมาย
ใช่
เยอะแยะครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณท่านดรขอบคุณโจอี้ด้วย
ขอบคุณเฮียจัว
ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่าน
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกท่านครับ
ครับขอบ ที่เราไม่ได้เอ่ยนามกราบขอประทานอภัยครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าจากพวกเราเหยินสกอร์เปียนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
อ่ะเชิญพิธีกรครับ พิธีกรหนุ่มรูปหล่อ นิสัยอ้าวไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวพบกับนักร้อง
นักร้องเพียบเลยวันนี้
ครับยังมี
ใช่ใช่
ดาราอีกทีม
ศิลปินดาราอีกเยอะแยะ
ครับ
โอ้โห
นะครับผม นะฮะยังสนุกสนานกัน